สวัสดีครับมื้อนี้ครับมาเที่ยว สะพานเทพสุดา มาครับเพิ่นครับนี่อาเซีย ร้านอาหารออลิงนี่ลาบก้อยส้มตำอยู่ขอนแก่นที่ผมเคยไปทายนี่มื้อนี้เพิ่นมาเล่นบ้านผมนี่ชวนมาเที่ยวพี่แล้วนี่
เลยให้เป็นใกล้
เออให้เป็นใกล้มื้อนี้เพิ่นมาว่าเป็นผมก็บอกเส้นทางตลอดเลย ครับจนมาฮอดพี่แหละจนเพิ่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 งเคยมาถ้าเป็นผมบ่บอกก็มาบ่เป็นครับมาบ่ถึง
นี่ก็แม่น มาน้ำกันจะคนแนะนำเลย
เออนี่คือนี่แหละครับ
คิงจอบเมืองขอนครับผม
นี่ครับ
แม่นน้ำมนต์
อันนี้หน้าม่วน Khonkalasinnoiaun แหล้วไปเฮ็ดงานซอยเพิ่นเออนี่ครับนี่ นี่แหละในมื้อนี้เฮาสิ
เอาไปนี่นี่
มากินอาหาร ที่นี่ครับนั่งแพกินนี่ อยู่แถวสะพานเทพสุดานี่
ไปไปย่างเข้าไปกัน
สะพานเทพสุดาครับเนี่ย บรรยากาศเนี่ยเพิ่งๆสะพานเทพสุดาด้วยครับ นี่นะทาง ที่ลัดไป อำเภอหนองศรีเลยครับ บรรยากาศแถวนี้นี่ มีแต่ร้านอาหารสามารถล่องแพได้นั่งแพกินได้ครับ มาดูราคาครั้งหนึ่ง ฝั่งด้านโน้นก็มีครับ แต่ก่อนนี้ผมไม่นั่งฝั่งด้านโน้นนั่งนั่งกับคุณต้อมแต่ก่อนเนี้ย แต่ว่าอันนี้ก็ เอฟ ซี คนใหม่พามาเที่ยวก็ มานั่งฝั่งด้านนี้ นะครับผม เดินไปดูกัน เขาทำดีนะครับมีมีทั้งเครื่องเสียงร้องเพลงคาราโอเกะก็ได้ ของเขานะ นั่งได้ บรรยากาศครับ นี่ในนั้นก็นั่งได้เป็นแพถ้าปล่อยให้ไปนั่ง ก็ล่องไปกลางน้ำนู่นนะครับกลางน้ำนู่นแหละ ครับพวกแพพวกนี้แล้วก็มีตู้ลำโพงคาราโอเกะมีเครื่องเสียงด้วยครับ ดังกระหึ่มเลย สามารถร้องเพลงคาราโอเกะได้สบายๆ แต่เจ้านี้เจ้าใหม่ไม่แน่ใจว่า จะเหมือนฝั่งด้านนู้นหรือเปล่านะครับ เพราะว่าแต่ก่อนนี้ผมนั่งอยู่ฝั่งด้านนู้นกิน ด้วยกันคุณต้อมแต่ก่อน ราคาสั่งหกร้อยบาทขึ้นไป ถึงจะล่องแพ ไปนั่งได้ กลางน้ำครับแต่ร้านนี้อาจจะแบบกติกาแบบไหนมาดูกัน
เก้าอี้มาแล้ว
อันนี้คิดเป็นชั่วโมงก็น้องเรื่องไหน
ผมเลยชั่วโมง
สองชั่วโมงเนี่ยชั่วโมง
คิดเป็นชั่วโมงบ่
เพราะมันคำแล้วไง
คันมันคันมันคันมันโดน
มันมาหอดคำไงความหมาย
ชั่วโมงเท่าไหร่แม่นบ่
ชั่วโมงสองร้อย
ชั่วโมงสองร้อย
ชั่วโมงละสองร้อยอ๋อ
เอาจักชั่วโมงนี่ครับผม
สอง
สองชั่วโมง สองชั่วโมงหนักกาจะค่ำแล้วเพราะมันค่ำเร็ว
หมายถึงว่าค่านั่งแพบ่ครับแม่นบ่น้อง
เพิ่มอีกร้อยหนึงว่า
ที่ชั่วโมงละสองร้อยค่านั่งแพบ่
แบบนี้เขาก็อยู่สำเร็จเขาก็อยู่สำนั้น
แบบออกล่องครับผม
<coughs> ออกล่องกลางน้ำ
เขาจะเขาเลยไปดิ
แม่นครับ
อืม
เพิ่มอีกร้อยเดียวนึง
อืม
แล้วแต่
เอา
เบิดมือเลยเนาะครับ
เมาละ
เดินมือเลย
เออ เราต้องอยู่ออก
เอาจากสามทุ่ม
เออ
ปล่อยหอดแค่หาโมงครึ่งครับผม
เนี่ย
เนี่ยตอนนี้ยังมุ่ง
มันก็หาโมงครึ่งเลยดิ ผมว่าแมน ตอนนี้ยังโมงแล้ววะบ่ายสอง
สามสี่ห้าสามชั่วโมง
บ่ายสองสามบ่าย
สามชั่วโมง
เอาสามชั่วโมง
เออนั่นละกันคือเก่าขันสามชั่วโมงเขาคิดเป็นชั่วโมงมันหกร้อยไง
เออ เออเมาเมาเมาไปเมา
เมาละคุ้มกว่า
ไปดึงว่าแม่นั่น มันหาโมงครึ่งอะผมไม่ได้กล่าว
สิใจหาหรือสิใจหก
อ่ะจะหาจะหา
เออไป สั่งอาหารกัน
กุ้ง
กุ้งบ่
มีต้มยำปะ ต้มยำ
กุ้งเผาอยู่เลย จักบาทนะ สองหา หกร้อยกิโลละหกร้อย
ถือกีตาร์มาด้วย
เอาไปเลยครึ่งโล
กีตาร์มาดีดด้วยครับ <laughs>
ปลาเผาปลาเผาเอากุ้งครึ่งโล
ปลาเผา
ปลาเผาทานลงไหมครับ
ไม่ใช่เจ้าจะเอาเครื่องมาลากไป
เขาเสียวเคียงมาลากไป
ยังไม่ต้องออก
วางนี่มองเงี้ยงนี่
ฮะห้องน้ำเนี่ยนะ เออ
มีหมอนวะ
โอ้เจ๋ว นี่ เอาเก้าอี้ เอาช่วยดู ให้เธอรู้ ว่าฉันยังคิดถึง เพราะฉันเป็นของเธอ เพราะเธอเป็นของฉัน เพราะเราเป็นของกันไม่มีวันจะเปลี่ยนแปลงสัญญาเป็นสัญญา ว่าจะมาพบกันไหม จากเพียงตัวฝากหัวใจ ฝากไว้ให้เธอช่วยดูแล หากวันใด เธอนั้นสับสน ให้เธอมองดาวบนฟ้า ก็จะเห็น ฉันส่งยิ้มมา ให้เธอ ได้สุขใจ แม่
เอาดีก็ เราอาหาร
เออไปนอนเงา
มาแล้วนะครับผม
ใส่เราชาติเข้าไป
เออมีไอ้กุ้งเผามีข้าวผัดนะครับวันนี้อันนี้บอกเลยว่าผมไม่กินพวกโซดาพวกไอ้เบียร์นะพวกเราไม่กินเลยแต่พี่เขาสั่ง <laughs> ปลาเผานี่บรรยากาศดีๆนั่งดีดกีตาร์อันนี้ โอ้โห เจ๋งมากครับส้มตำต้มปลา ต้มปลาต้มปลา
ต้มยำปลาคัง
เนี่ยต้มยำปลาคังเนี่ยดู เนี่ย ต้มยำปลาคลัง บรรยากาศดีๆแบบนี้ นั่งแพกินแถวสะพานเทพสุดาอำเภอสาสขันจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ นี่แหละมาที่นี่แล้วรอบที่สองผมอะ บรรยากาศดีมากเลยนะ เออ สุขสันต์หวัดดีทุกคนครับวันนี้ ขอบคุณพี่เขามากวันนี้มาเลี้ยงวันนี้เออ เอามาเจ้าของร้านอาหาร ไม่ครับ
การลาบ
เอามา ขอฟิล์มขอฟิล์ม
ขอบคุณเจ้าภาพนะครับ
ชิมส้มตำก่อน
อ่า
กุ้งสดสด
มันคงหมด
อันนี้ น่าสวย
หนึ่งคนกิโลครับ
เอา
บรรยากาศดีเลยก็จะหาได้กินได้ กลางน้ำมันเขามาถิ่มไว้ โอ้ย
บางทีไม่เขาก็หนี
อืม
เดี๋ยวกลับร้อยกลับเอา
อืม ปลาไม่แก่ปลา
นั่นครับผมเดี๋ยวเอาช่วยผมนะ
เป็นปลาแซ่บ
อืมปลาปลา
นี่สบายแซ่บ
งอน
สีอันนี้สี
อืมบ่หอนเลย
โอ้ยบรรยากาศดี นอนเล่นนี่นะ
อยู่นอนบ่
กินแล้วนอน
นอนซึ่งกลับเลย
ลงกัน เจ้านั่งกัน นั่งที่จะไปนั่งใกล้กล้อง หายเลย
อันนี้บ่ อันนี้ของใครนี่ของของเจ้าบ่น้าเป้า
อันนี้ของเจ้าอันนี้ของใคร
เอานี่ครับ
ไปเอา โซดาเพราะท่านแบบมัน
อืม
เอาไปได้หรอกแห้งละโคตรแห้งเลย
เอาเอา
คนหนึ่งกินบนมือบนเคลื่อนบ่แห้งเลย
เอ้ยเจ้ากันมีตัว
อืมอืม
อะไร
ช้อนบ่
เนี่ย
ตอนตัวตอนเศร้าเลยดิ
ลงก่อน แม่
ไปขึ้นมาประสาทขึ้นมาหมดดิ ล่างมึงวะเลยเหรอเฮียน่ะพาขึ้นบอกเลย ต้องวะเลย ไอ้แก้วนึงอะตืดเดียวเลยเด้อ
เอาวะ
บ่
เฮ้ยปากกาเลย
ทำไหนนั่นไปเอาอันไหนบ่
บอกว่าบ่ทันแล้วน้ำหมดละ
บ่เจอ
หมดก่อนแล้ว โอ้ปากครั้งกัน เนี่ยเนี่ยเนาะปากครั้ง
แม่นดีว่ะ
กุ้งถือคนละสองตัวว่าดิ
อืม
เออ
หรือว่าสองตัว
แม่ง
อืม เขาให้แปดตัว
ทั้งโลเล่นสามร้อย
เขาให้แปดตัว
อืม
แม่นให้เอา
ของเพิ่นบ่
แม่น สองตัว
เบิดไปแล้วเพิ่นกินบ่ล่ะพ่อวะทำซ้ำนี่ก็ได้ซ้ำนี่
เขายังไปซื้อ
โอ้ยยังเอาเอาเลย ทำเลย
เขายังไปซื้อ เผาอีกก็ได้
นะ
มันยาก
ปลากับแจ่วด้วยปลา
เอาเลย
ปลาหวาน เอามา เอาไปไม่ย่อหรอก เอาไปมา โอ้เบลไปเพราะว่าเขาท่านหลาย
พอ
อยู่ก็ห้องต่อ
แม่น
ลอง
เขาขายบรรยากาศ
อืม
เขายังมีกินอยู่ขอนแก่นอีก
อืม
แม่น
เจ้าคอยวัน
จ้ะเอาจ้ะ
เอา
มา
เอาอีก
ก็ไปกินหัวกุ้งวะ
น้ำกุ้งมากิน
เนี่ย หัวกุ้งมันจับ
มันอะไรกับมึง
ฟังดู ผมใจรสชาติ
ชาติแบบว่า
ปลาเผาไม่หวานนี่
บ่ บ่
เดี๋ยวเลย
โอ้ยเห็ดหน่อยเพราะว่าขี่กาเบิ่งผักมีสองอย่าง
บ่
มันมีอันนี้อยู่มีอันของกินอยู่
อืม
ในร้านเจ้าบ่ได้ขายเป็นปิ้งปลานิ่มพี่
บ่บ่
ตะกี้ขายอยู่ตอนปีใหม่
ขายไก่ นะ
ขายอยู่
บอกตะกี้ขายอยู่
มันว่าได้ยอด
บอก
เออได้สิบตัวตอนปีใหม่เหลือ เหลือ เหลือหรือว่าขายเลย
เอาเรื่องหาเอานี่เสือบ่ จำเพาะคนมามาเพียงอยู่
อืม
ถูกเลย พี่ไปมีแต่ห้องเหรอ
มีแก
แม่งมันแข็งให้เลย
เอาได้ไหม
อืม กับแม่เนาะหาง
กินกินแค่ขวดหมดเลย
ดู ใส่จน
โอ้ยกินกินออกเลย
แดดออกเว้ย กินออกวะ
เออกินออกกันเบิดมือ
นั่นคือมาสิกินห้วยห้วยตลอดทางนะ
กินเหล้า
นั่น
เบิดมือ